เอส ซี จี Paper เราสร้างกระดาษจากแรงบันดาลใจให้ตอบสนองความเป็นตัวตนของคุณทุกรูปแบบการดำเนินชีวิต Green Read กระดาษถนอมสายตาจาก เอส ซี จี Paper ลดแสงสะท้อนกลับสู่ตาทำให้อ่านได้นานไม่เมื่อยล้าสายตา อ่านได้เพลิน อ่านได้นานขึ้นกว่าที่เคย เพื่อนักอ่านตัวยงเช่นคุณ เอส ซี จี Paper Inspiration on Paper จับแรงบันดาลใจใส่กระดาษ
โดม Channel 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 ปีที่เจ็ดเด็ดสตรี
สุดสุดอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ ในรายการสุดๆอ่ะรายการที่จะพาท่านผู้ชม
สุดสุดอ่ะ
ไปชม ไปชิม ไปชิลกับร้านอาหารที่สุดๆอ่ะกับบังเอิญค่ะ
กับร้านอาหารที่สุดๆอ่ะ และนุกเหมือนเดิมค่ะ
นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
เราอยู่กันที่ซอย
อากลมเอ้ย
เอ้ย ซอยอาเลียมเอ้ย
เอ้ย
ซอยอารีเอ้ย
ซอยอารีเอ้ยถูกแล้ว
ถูกแล้ว มุก
มุกนี้มุกนี้ไม่ผ่านพรบเป็นอย่างยิ่งวันนี้ก็ต้องมีเอ่อมามาเขาเรียกอะไรอ่ะ
เออ มีภารกิจเหมือนเดิม
มีเออมีภารกิจจากสุดๆอ่ะเหมือนเดิมใช่ไหมเดี๋ยวก็โทรมาแล้ว
อืม นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำ
นั่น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 ลองไม่รับดูไหม
เอาสิ เอาสิ
จะได้กินไหมคะ
ฉันไม่รับเธอหรอก <laughs> รับนางหน่อย
จะได้กินไหมคะ
รับนางหน่อย
เอารับหน่อยน้อง
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
โค้ดลับประจำวันนี้โค้ดลับที่หนึ่งคือ ซอย
ก็ใจมันหายละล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 ายไปกับเธอเข้าใจอย่างเงี้ยคนอ่อนไหวอย่าวุ่นวายเด็กมีปัญหาไปไม่ได้เลยเธอปล่อยไปต้องเพลอเพลอเพลออย่าไปรัก ใครใครก็เลยต้องหาหาหามันมาควบคุมใจเป็นเธอได้ไหม ช่วยมารักรักกันก็จะดี
เอ๊ะเพลงโปรโมทหมดเลยอะแก
นางวางไปตั้งนานแล้วเต้นอะไรกันเนี่ย
อ้าว อ๋อติดลมนิดนึงนะ
เออ เดี๋ยวนะ โฟมดโฟโฟโฟนี่สี่ไหมอะ
โฟแปลว่าสี่ใช่แล้วมันเกี่ยวอะไร
แล้วมดเกี่ยวอะไรด้วยเออ
ไม่ แล้วโฟเกี่ยวอะไรด้วย
แต่ตอนนี้นะเราอยู่ที่ซอยอารีซอยหนึ่งซอยอารีมันมีซอยสองซอยสามซอยสี่อะไรอย่างนี้ปะ
เออ น่าจะมีนะหรือจะเป็นซอยสี่ไหม
เออลองดูก่อนมะ
เดินไปดูก่อนไหมคะเดินไปดูก่อนไหมคะท่านผู้ชมเออ
เออ โอเคค่ะงั้นเราไปกันที่อารีซอยซอยอารีซอยสี่กันค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราคิดว่าเพลงโปรโมทที่เราเต้นไปเนี่ยต้องเกี่ยวเนื่องกับสิ่งสิ่งนี้แน่ๆ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
ซอยอารีสี่ฝั่งเหนือค่ะอืม
นี่ เหนือความคาดหมายจริงๆนะคะ ว่าเรามาถึงแล้ว ฉันว่านะ เดี๋ยวเราต้องรอโค้ดจากสุดๆอ่ะอีกโค้ดหนึ่งล่ะ
นั่นไงมาพอดีเลยพูดไม่ทันขาดคำอีกแล้ว
ดูสิว่าจะว่าอะไรต่อ
รับดีไหม
รับสิ
โอเค
มาไกลซะขนาดนี้แหละ
สวัสดีค่ะ
โค้ดลับประจำวันนี้โค้ดลับที่สอง เดินเข้าไปในซอยสามสิบเก้า
ว่าไง
เขาบอกว่าให้เราเดินเข้าไปในซอยสามสิบเก้า
หมายถึงให้ฉันไปซอยสามสิบเก้า
เอ๊ะจะเอายังไงสุดๆอาจจะเอายังไงกับเรา
คือมันไกลไปไหมคะ ตอนนี้เราอยู่ซอยสี่
ซอยสี่ไปซอยสามสิบเก้า
เฮ้ย หรือว่าจะให้เราเดินเข้าไปในซอยสี่ฝั่งเหนือเนี่ย
หรือว่า สามสิบเก้า
สามสิบเก้า
เออ
ฉันว่าอันนี้ง่ายกว่าไหม
สามสิบเก้าเก้าหรือสามสิบเก้า
สามสิบเก้าสิเราจะทำให้มันยากทำไมต้องสุดๆอ่ะเล่นตลกอะไรกับฉันเนี่ย
ฉันงง อ่ะลองลองลองเริ่มตรงไหนเริ่มตรงไหน
อ่าโอเคมาตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้นี่นี่ถ้าไม่ถึงนะโทรกลับไปว่านะ
อ่ะเริ่มเลยค่ะ อ่ะ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
เจ็ด
เจ็ดแปดเก้าสิบ
แปด สามสิบสี่สิบห้าสิบหก
สามสิบสี่สิบห้าสิบหก สาม ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
แปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ถึงแล้ว
ไม่ใช่ ฉันว่าฝั่งนี้
เออ
เฮ้ย
ต้องเป็นร้านอะไรสักอย่างแน่เลยคนเยอะเชียว
น่าจะใช่เก๋ไก่สไตล์นี้
เข้าไปดีกว่า
สุดๆอะชอบพาเรามาร้านแนวนี้ตลอด
สวัสดีค่ะ
ยัง
เย้ถึงแล้ว
ถึงแล้วน่าจะร้านนี้เนาะ หนึ่งศูนย์สาม plus Factory
Plus Factory นี่เขามีเกมให้เล่นด้วยอ่ะ มีเลขให้บวกดูสิ บวกซิฉันตกเลข
ยี่สิบแปดบวกยี่สิบเจ็ดได้เท่าไหร่
สิบสอง
ใช่เหรอ
<laughs>
ฉันว่าสิบห้าน่ะ ไม่ใช่แหละ
เดี๋ยวนะ มันไม่บวกแล้วไม่บวกแล้วเข้าร้านเลยดีไหมโอเคไหม
เรามานั่งนับกัน โอเค โอเค
เข้าร้านกันดีกว่าค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับร้าน หนึ่งศูนย์สาม plus Factory นะคะ
อืม
ซึ่งหาได้ไม่ยากเลยแต่สุดๆอะแกล้งเราแน่ๆเต้นตั้งนานกว่าจะมาถึงซึ่งมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ
แป้งให้เราเต้น และตอนนี้ไม่เห็นมีใครเลยนอกจากเราสองคน
หรือจะไม่มีแขกรับเชิญ
อ่างั้นก็ดีสิกินกันสองคนให้อิ่มหนำสำราญกันไป
กินไอ้ ไม่ได้แหมใกล้เทศกาลพิเศษพิเศษอย่างนี้แขกรับเชิญเราก็ต้องพิเศษสิแต่ตอนนี้อาจจะยังไม่มา
เออ อืม
อาจจะให้เรานั่งรอไปก่อนแป๊บนึง
เต้นรอดีไหมเหมือนตอนแรกอ่ะ
อ่ะเด็กมีปัญหาโอ้
<laughs> บ้าฉันเหนื่อยนะเออ
โอเค อ้าว
อ้าวมาอีกแล้วเหรอครับ
นี่จะบอกนะคะว่าแขกรับเชิญสุดๆอะของเทปนี
เออ
ใช่แล้วครับ
้
อืม
พิเศษคนพิเศษเหมาะกับเทศกาลพิเศษพิเศษอย่างนี้เดี๋ยวให้แขกรับเชิญเราแนะนำตัวกันนิดนึง
แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าอ่า
ครับผมสวัสดีครับปอมนะครับกฤษกรุณาครับผมตอนนี้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับผมอยู่คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนภาคภาษาอังกฤษครับผมชั้นปีที่หนึ่งครับ
อ่ะเดี๋ยวให้อ่า
นี่ แนะนำผลงานดีกว่าได้ข่าวว่าแบบ
เออผลงาน
มีผลงานเยอะมากคนนี้เขาฮอตจริงนะอ่า
จริงจริง
ครับผมก็มีผมเป็นนายแบบ magazine นะครับแล้วก็ล่าสุดเป็นหนึ่งในห้าสิบหนุ่มโสดสองพันสิบสองครับผมของ Clio ครับ
<laughs> แล้วปีนี้ราคาโสดหรือเปล่า
โอ้โห
อันนี้ไม่โสดครับ
โอ้ยโถเอ้ย
สาวๆนะคะฟังไว้เลยว่าดูได้แต่กินไม่ได้นะ <laughs> อ่าไหนดูซิป๊อปเอาอะไรมาบ้าง
ครับผมก็มีกาแฟนมนะครับมีลาเต้แล้วก็มีมอคค่าเข้มครับ
อืม โอ้น่ากินมากๆเลยแต่เดี๋ยวขอคุยเรื่องราวเกี่ยวกับป๊อปหน่อยดีกว่าก็ก่อนหน้านี้ป๊อปอยู่ต่างประเทศใช่ไหม
อืม
ใช่ครับผมใช่
อยากให้เล่าว่าเออต่างประเทศกับชีวิตที่เนี่ยแบบต่างกันยังไงบ้าง
ก็ก่อนหน้านี้นะครับป๊อปไปเอ่ออยู่นิวซีแลนด์นะครับอยู่เมืองเนลสันนะครับแล้วก็ที่นั่นเนี่ยจะไม่ค่อยมีร้านเค้กอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบร้านฟาสต์ฟู้ดอะไรอย่างนี้มากกว่าแล้วก็แบบร้านฮอทดอกข้างถนนแต่จะไม่ค่อยมีร้านขนมเค้กอย่างนี้แต่ว่าพอมาอยู่เมืองไทยเนี่ยร้านพวกนี้จะเต็มเลย
อ๋อ โอ้โห อื
ใช่แต่ก็มีต่างระดับของความอร่อยเหมือนกันนะแต่อย่างเช่นของร้านนี้เนี่ยอร่อยมาก
ม อ๋อ
อ่า
ใช่
ก็ป๊อปก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่แบบชอบทานแบบพวกขนมเค้กพวกเบเกอรี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเคแล้วอยากจะรู้ว่าแบบสาวที่นู่นกับสาวไทยเนี่ย
ใช่ครับผมใช่
อ่า
แตกต่างกันขนาดไหนแหมท่านผู้ชมต้องแบบอยากรู้แน่ๆชอบแบบไหนมากกว่า
อ๋อ
อ่
กันนะ
อ๋อก็
า
มันแตกต่างกันยังไงอ่ะสาวที่นู่น
ผมก็ ผมก็ชอบผู้หญิงที่นี่นะผู้หญิงเมืองไทยเขาน่ารัก
อืม
อ่า ครับผม
อืม
เอาผมอยู่นะ
อ่า
อ่า
อยากถามป๊อปว่าวันว่างๆเนี่ยป๊อปชอบทำอะไรมั่ง
อ๋อผมก็เป็นคนชอบเล่นกีฬานะก็
น่า
อืม
ว่าแล้วเชียร์ทำไม รูปร่างกำยำ
อ่า รู้นะรู้นะ
แล้วผมก็
เออ
อะไร
ส่วนใหญ่ถ้าว่างก็จะพยายามไปเล่นฟิตเนสหรือไม่ก็ชวนเพื่อนไปเล่นฟุตบอลนะครับใช่
อืม คืออยากแบบบอกว่าแบบป๊อปนี่เป็นคนค่อนข้างรูปร่างดีมากแล้วแบบจนได้ฉายาว่าแบบเจคอบอะเจคอบของ
อ๋อ
ของคณะอ่าใครๆก็เรียกเจคอบเจคอบจนเราก็จะเผลอเรียกแล้วจนเกือบจะจำไม่ได้ว่าชื่อป๊อปนะเออ
ครับ
แล้วแบบวันวาเลนไทน์นี้แบบมีทริปจะไปไหนกับใครหรือเปล่า
อ๋ออันนี้ขอเป็นความลับก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไปติดตามกันดูแล้วกันนะ
<laughs> เรียกได้ว่าแบบไปแอบสืบกันได้นะคะ
ครับผม
อ่าเราก็พูดคุยกับป๊อปไปพอสมควรแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าช่วงนี้เราไปติดตามสาระอะกันก่อนดีกว่าเนาะอืมไปกันเลยค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อีกไม่นานก็จะถึงวันแห่งความรัก หรือวันวาเลนไทน์ที่หนุ่มๆสาวๆชาวสุดๆอะรอคอยกันแล้วสินะคะ หลายคนก็คงกำลังวางแผนทำเซอร์ไพรส์ให้คู่รักกันอยู่ใช่ไหม แต่ถ้าใครไม่มีคู่เนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะวันนี้สาระอะมีเรื่องราวที่น่ารู้มาฝากกับท่านผู้ชมอีกแล้วค่ะ และให้เข้ากับเทศกาลนะคะ สัปดาห์นี้สาระอาจจะนำเสนอเกี่ยวกับช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตนั้นนะคะ มาจากเมล็ดของต้นคาเคาที่ขึ้นอยู่ในแถบทวีปอเมริกา เป็นที่นิยมในชาวมายาและชาวเอซเท็ก นิยมนำช็อกโกแลตเนี่ยมาทำเป็นเครื่องดื่ม มีตำนานเล่ากันมาว่า ผู้ที่จะดื่มได้นั้นจะต้องเป็นเชื้อพระวงศ์แล้วก็บุคคลชั้นสูงเท่านั้นนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์ดื่มได้ เพราะเขาเชื่อกันว่าเป็นเครื่องดื่มศักดิ์สิทธิ์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ สาระอะก็มีวิธีทำช็อกโกแลตง่ายๆทำได้ด้วยตัวเอง มาฝากกับท่านผู้ชมกันค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็มีช็อกโกแลตสำเร็จรูปแล้วแต่ชนิดที่ชอบเลยนะคะ ชามแก้วแล้วก็แม่พิมพ์น่ารักน่ารักค่ะ เริ่มจากเตรียมน้ำร้อนให้ได้อุณหภูมิพอประมาณ นำช็อกโกแลตใส่ในชามแก้วแล้วลงแช่ในน้ำร้อน แล้วก็คอยคนให้ช็อกโกแลตละลายค่ะ จากนั้นก็ทิ้งไว้สักพักนะคะ แล้วลองเอานิ้วจิ้มดูว่าไม่รู้สึกร้อนแล้ว ก็เทใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็เอาเข้าตู้เย็นทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เพียงแค่นี้เราก็จะได้ช็อกโกแลตน่ารักน่ารักไปฝากคู่รัก หรือฝากเพื่อนๆของเราแล้วล่ะค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย งั้นวันนี้สาระอะคงจะต้องขอตัวลารีบกลับไปทำบ้างแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันวันวาเลนไทน์ซะก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่กับ เจ้าของร้านของเรานะคะ สวัสดีค่ะ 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 อยากให้พี่เจ้าของร้านแนะนำตัว ค่ะ ก็ชื่ออ้ำนะคะ พิชยา
เนี่ยเรา นี้ก็คือเป็นที่มาของการรวมตัวของหุ้นส่วนสี่คนรวมกันนะคะ ก็ที่มีอายุแตกต่างกันพอรวมกันแล้วก็ได้ร้อยสาม ก็ ตอนนี้ก็ประมาณเก้าเดือนค่ะประมาณเก้าเดือนใช่ค่ะ
แค่เก้าเดือนเองแต่แบบได้ยินแบบ ได้ยินข่าวว่าแบบดังค่อนข้างดังมากแล้วแบบ
ขอบคุณมากเลย ที่มาเราต้องสั่งให้ได้เป็นช็อกโกแลตลาวาค่ะ เสิร์ฟกับไอศครีมกับวิปครีม แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะโรยด้วยมัชเมลโล่อะค่ะ เราใช้ช็อกโกแลตเข้มข้นที่นำเข้าจากต่างประเทศอะค่ะ กินกับเอ่อไอศครีมกับวิปครีมมันก็จะตัดกันนะคะ อร่อยมากค่ะ
สำหรับเทปหวานๆต้อนรับวันวาเลนไทน์แบบนี้ รายการสุดๆอะของเราก็ขอพาท่านผู้ชมทุกท่านมาที่ร้าน วัน โอ ที Plus Factory ร้านขนมแสนหวานที่เข้ากับเทศกาลมากๆเลยนะคะ ร้าน วัน โอ ที Plus Factory เป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานค่ะ เพียงแค่ เก้า เดือนเท่านั้นเอง แต่กระแสของร้านนี้ในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะคะ มีคนพูดถึงกันเยอะแยะมากเลย คงเป็นเพราะว่าร้านนี้เน้นที่การตกแต่งเป็นสไตล์น่ารักน่ารัก มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปมากมาย เรียกได้ว่าใครมาที่ร้านนี้แล้วไม่ได้ถ่ายรูปเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงกันเลยทีเดียวเชียว นอกจากร้านจะตกแต่งน่ารักแล้ว การตกแต่งจานขนมของเขาก็น่ารักไม่แพ้กันค่ะ ร้านนี้เขาจะเสิร์ฟขนมบนจานที่เป็นไม้ มาพร้อมกับข้อความเล็กๆที่เขียนด้วยลายมือ ซึ่งก็คือข้อความจากทางร้านที่อยากจะส่งถึงลูกค้าทุกท่านนั่นเองค่ะ ยังใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพมากๆอีกด้วย อย่างช็อกโกแลตลาวา ก็ใช้ช็อกโกแลตแท้จากเบลเยียมเลยทีเดียว จึงทำให้ขนมของร้านนี้อร่อยแตกต่างจากที่อื่นค่ะ นอกจากนี้ร้าน วัน โอ ที Plus Factory เขาก็ไม่ได้ขายแต่ขนมอย่างเดียวนะคะ ยังมีอาหารจานหลักที่อร่อยไม่แพ้ขนมหวานขายอีกด้วย เพราะทางร้านต้องการให้ลูกค้าเนี่ยได้รับประทานอาหารอย่างครบวงจร ทานของคาวเสร็จก็ต่อด้วยของหวานได้ในที่เดียวกันเลย อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ร้านนี้ฮอตฮิตภายในเวลาอันรวดเร็ว ก็คงเป็นเพราะการเดินทางมาที่แสนจะสะดวกสบายค่ะ ลงรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีอารี แล้วเดินเข้ามาไม่ไกลที่ซอยอารีสี่ฝั่งเหนือ ก็จะเจอกับร้านตั้งโดดเด่นอยู่เลยค่ะ ร้านนี้เปิดให้บริการทุกวันช่วงเวลาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึง ห้าทุ่ม ส่วนใครที่อยากจะติดต่อกับทางร้านก็เข้าไปได้เลยที่ facebook dot com slash วัน โอ ที plus factory ค่ะ
นี่หลังจากที่เราได้ชิมขนมของเขาไปแล้วนะ เราคิดว่านะ เราควรจะมอบรางวัลนี้เออ
มอบรางวัลให้เขาหน่อยอืม
กับรางวัล
เก๋สุดๆอ่ะ
เก๋สุดๆอ่ะให้กับทางร้าน หนึ่งศูนย์สาม Plus Factory เล
อื
ย เย
ม้
แล้วก็ถ้าเกิดอยากติดตามร้านนี้นะครับ สามารถเข้าไปไลค์เพจเขาได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ครับ slash one oh three plus factory ครับผม
อ่า
อ่าแล้วเทปของพวกเราก็ได้ออกไปหลายเทปแล้วถ้าเผื่อว่ารักเราคิดถึงเราก็ชมย้อนหลังได้ที่
อ่า <laughs>
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โดมชาแนลอืม
อ่า แล้วก็คลิกเข้าไปที่รายการสุดๆอ่านี่อย่าลืม
สุดๆอ่ะ
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะคะ อยากจะติดตามว่าเทปหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปชมไปชิมไปชิลกับใครที่ไหนอย่างไรนะคะ ก็ติดตามได้ในเทปถัดไปเลยค่ะป๊อปขอบคุณป๊อป
วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณป๊อปอ่
อ่าที่มา
ขอบคุณมากค
า
นั่งเป็น
รับขอบคุณมากครับ
ที่มา
แขกรับเชิญสุดฮอตให้เราวันนี้นะคะ คิดว่าสาวๆคงสุขใจกันน่าดูเลยเออ
อืม และ
และ
อ่าก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ เราก็อยากฝากคำคมเออ
คำคม ไว้หนึ่งบทอ่ะ
นั่นก็คือระฆังดีไม่ตีก็ดัง
ระฆังดีไม่ตีก็ดังระฆังไม่ด
ระฆังไม่ดี
ี ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คิดไม่ออก
ลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่มีสัญญาณ
ที่มามันก็คือมันจะมีมันเป็น
สุดสุดอ่ะ